ข้าวผัดอเมริกันและซุปข้าวโพดเป็นเมนูที่แจ็คสันหวังเพิ่งลองเป็นครั้งแรกแล้วก็ติดใจนะคะ เราก็เลยต้องตามกระแสกันหน่อย เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นทำซุปข้าวโพดกันเลยค่ะ หั่นหอมหัวใหญ่เป็นสองส่วน ส่วนแรกหั่นเป็นเส้นยาวค่ะ ส่วนที่สองหั่นเป็นลูกเต๋าตามภาพเลยค่ะ ส่วนลูกเต๋าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปผัดข้าวผัดกันค่ะ เมนูข้าวผัดอเมริกันกับซุปข้าวโพดเนี้ยเป็นเมนูขึ้นชื่อนะคะ ของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งก็แล้วกัน ซึ่งที่บ้านใหม่แถวเนี้ยไม่มีเลยก็เลยต้องทำทานเองค่ะ นำข้าวโพดนะคะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มาฝานให้เป็นเม็ดเม็ดแบบตามภาพเลยค่ะ เปิดเตานะคะใช้เป็นไฟกลาง ตั้งกระทะใส่เนยลงไปสามช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่แบบเส้นที่เราเตรียมเอาไว้ ผัดให้สุกสักครู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดค่ะ เติมน้ำสะอาด สองร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยเกลือเล็กน้อย และนมสดอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แต่งกลิ่นสักนิดด้วยออริกาโน่ค่ะ ผัดให้ข้าวโพดเริ่มสุกนะคะ ใส่พริกไทยดำเล็กน้อย แล้วก็นำลงไปใส่ในเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแบบข้นๆนะคะ ใครอยากได้ที่เป็นน้ำๆหน่อยสามารถเติมนมสดได้ค่ะ หมักน่องไก่ทิ้งเอาไว้ก่อนที่จะนำไปทอดนะคะ ด้วยกระเทียมหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวและพริกไทยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมไข่ดาว ไส้กรอก แล้วก็แฮม นำไปทอดในกระทะค่ะ ที่ใหม่ไม่ใช้กระทะแบนเนี่ยเป็นเพราะว่าใหม่กลัวว่าดาวไข่ดาวออกมาแล้วจะไม่สวยค่ะ ก็เลยใช้เป็นกระทะหลุมแทน เป็นเมนูค่อนข้างที่จะย้อนวัยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตั้งแต่โตมานี่ก็ไม่ได้กินอีกเลยนะเมนูนี้ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะใบเดิมนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะ แล้วก็นำไก่ลงไปทอดจนสุกค่ะ น้องไก่นะคะ ก็ออกอาการน้ำมันกระเด็นใส่ค่ะ ก็เลยต้องเรียกกำลังเสริมนิดนึงนะคะ ทอดไปหลบน้ำมันกระเด็นไปนะคะ หลังจากนั้นไก่ก็สุกค่ะ เราไปทำข้าวผัดอเมริกันกันเลยค่ะ เปิดเตาใช้ไฟกลางนะคะ ใส่เนยลงไปสองช้อนโต๊ะ และก็ตามด้วยหอมใหญ่ที่หั่นเต๋าค่ะ ตามด้วยผักสามสีค่ะ มีแครอท ถั่วลันเตา แล้วก็ข้าวโพด ใหม่ไปซื้อแบบสำเร็จรูปมาค่ะ พร้อมปรุงเลยที่ซูเปอร์มาร์เก็ต และก็ตามด้วยลูกเกดค่ะ ผัดส่วนผสมสักครู่นะคะ ให้ทุกอย่างสุกค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวและซอสปรุงรสค่ะ เติมความหวานเล็กน้อยด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผัดให้ซอสแล้วก็น้ำตาลละลาย หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวสวยลงไปค่ะ ใช้ข้าวสวยแบบแช่เย็นนะคะ ถ้าเป็นข้าวธรรมดาหรือข้าวหุงสุกจะทำให้ข้าวผัดเละค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าสียังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยเติมซอสมะเขือเทศลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดอเมริกัน เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ขอสวมวิญญาณของความเป็นเชฟสักครู่หนึ่งนะคะ ตกแต่งขอบจานด้วยการปาดซอสค่ะ หลังจากนั้นก็นำข้าวผัดนะใส่ในถ้วยน้ำจิ้มหรือขนาดที่เราต้องการนะคะ คว่ำลงไปได้เลยค่ะ วางน่องไก่ แฮม ไส้กรอก และไข่ดาวลงไปบนข้าวผัดที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดอเมริกัน หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย รสชาติจะเป็นยังไงนะ จะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปชิมให้ชมกันค่ะ ตักซุปข้าวโพดใส่ถ้วย ใส่พริกไทยดำเล็กน้อยค่ะ พร้อมรับประทานแล้ว หน้าตาดูดีมากๆเลยนะคะ เหมือนประหนึ่งว่าสั่งจากร้านอาหารหรูณร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยเนาะ ซุปข้าวโพดนะคะ จะมีความหวานจากข้าวโพดค่ะ แล้วก็หอมเนยมากๆเลย ส่วนข้าวผัดอเมริกันนะคะ ปรุงรสได้อร่อยดีมากเลย ซอสเนี่ยมีความเข้มข้นมากๆ ไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ